ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ
วันนี้จะมาทำเมนู อกไก่ ผัดกะเพรา ลำไยอ่าก่อนอื่นเลย ก็เช่นเคยใส่น้ำเปล่าก่อน อพอน้ำเดือดแล้วนะครับผมก็จะ โขลกพริกชี้ฟ้าเหลือง พริกขี้หนูกระเทียมกระชายลงไปผัดให้หอมก่อนนะครับ พอกลิ่นหอมแล้วก็หั่นอกไก่พอพอคำนะครับ ชอบแบบไหนจะเป็นอกไก่สับก็ได้ครับ หั่นให้สุกก่อน พอสุกแล้วผมก็จะใส่ ลำไยลงไป จะออกหวานๆหน่อยอร่อยดีครับ เริ่มแห้งใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่ซอสหอยซอสหอยนางรมลงไป ใส่ซอสฝาเขียวนิดนึง สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพรา เรียบร้อยปิดแก๊สเลย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำไยผัดกะเพราอกไก่ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ